ครับสวัสดีครับผมครูบุญชอบอ่อนละเอียดนะครับ สอนนะครับแผนกวิชาช่างยนต์ในรายวิชาของงานช่างยนต์นะครับแล้วก็ระบบของรถยนต์นะครับนะ ซึ่งนะครับจากคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้คุยนะครับถึงเรื่องของหุ่นยนต์แบบบังคับด้วยมือนะครับในคราวนี้นะครับเราก็จะมาถึงเรื่องโครงสร้างของหุ่นยนต์ที่เป็นออโต้นะครับซึ่งมันจะมีความสลับซับซ้อนนะครับมากกว่านะครับเนื่องจากว่านะครับ เนื่องจากหุ่นตัวนี้จะต้องทำงานแบบอัตโนมัตินะครับและต้องบังคับเลี้ยวได้เองนะครับและก็ส่วนหนึ่งนะครับจะต้องหมุนแกนนะครับ แกนที่ใช้จับ กระทงเนี่ยนะครับเองอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งการออกแบบเนี่ยนะครับจะต้องออกแบบเพื่อให้แกนนะครับ
อันนี้12เนี่ยเหรอ
แกนตั้งแขนเนี่ยหมุนได้ ครับโดยอิสระซ้ายขวาหรือหมุนได้รอบตัวเอง นะครับนะ และโครงสร้างฐานนะครับต้องใหญ่และต้องแน่นกว่าปกติ นะครับนะซึ่งเวลาเราออกแบบเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงเรื่องการติดตั้งนะครับของเซ็นเซอร์ด้วยถ้าโครงสร้างฐานเนี่ยต่ำเกินไปเราก็จะไม่สามารถวางเซ็นเซอร์ที่ จับเส้นนะครับนะได้ นะสูงเกินไประยะห่างของเซ็นเซอร์จะมีผลการติดตั้งของแผงเซ็นเซอร์ควบคุมก็ควบคุมการเดินทางนะครับ เส้นเนี่ยก็จะมีผลอีกนะครับนะแต่ถ้ามันสูงถ้าฐานมันสูงเกินนะครับนอกจากเซ็นเซอร์จะมีผลแล้วนะครับหุ่นก็จะมีผลทางด้านการโก่งด้วย นะครับเพราะเวลายืดแขนมาเนี่ยเวลารับกระทงด้านหน้าเนี่ยนะครับกระทงก็จะมีน้ำหนักส่วนหนึ่งนะครับเวลาออกไปด้านหน้า หุ่นก็จะเอียงได้นะครับนะ แต่ถ้าแขนสั้นไปนะครับ หุ่นก็จะไม่สามารถยื่นแขนไปรับนะไปเก็บกระทงได้ นะครับจากจุดเดิมที่เราวางไว้นะครับของหุ่นเมนวลนะครับนะ ออโต้นี้ก็จะทำงานคล้ายกันนะครับนะโดยมีมอเตอร์นะครับเป็นตัวเลื่อน แขนออกนะครับนะแล้วก็จะมีครับ limit switch นะครับเป็นตัวหยุดแขน ครับ limit switch ตัวนี้นะครับเราต้องออกแบบนะในการติดตั้งให้เหมาะสมนะครับถ้าเราติดตั้งชิดเกินไปนะครับขา limit เนี่ยไม่โดนนะครับ ก็แขนก็จะไม่หยุดจะวิ่งชนเสาไปเรื่อยๆนะครับ จึงทำให้มอเตอร์เนี่ยเกิด overload หรือพังได้นะครับแต่เราติดตั้งติดมาข้างหน้าเกิน นะครับในการออกแบบ ก็แขนก็จะถึงก่อนที่สามารถหยิบกระทงได้เวลากระทงออกจากเสาแล้วก็จะหล่น นะครับก็จะฟาวแบบ retire นะครับไม่มีคะแนน นะครับนะส่วนการเข้าออกของแขนตัวนี้ก็จะมี limit คอยควบคุมอีกทีนึงนะครับส่วนการขึ้นลงเนี่ยจะคล้ายกับของ manual ครับโดยใช้มอเตอร์เนี่ยเป็นตัวขึ้นลงนะครับแล้วก็ต้องออกแบบ limit switch นะครับไว้คอยตัดว่าให้ขึ้นลงได้สูงแค่ไหนนะครับแล้วก็ต่ำแค่ไหนนะครับจะมีตัวควบคุมอยู่นะครับ ควบคุมทั้งสองทาง นะครับนะ
ครับผมสำหรับ
แผงวงจรที่ควบคุมหุ่นยนต์ตัวออโตเมติกนี้นะครับ เราก็จะมี ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ drive มอเตอร์นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือตัวไฟเบอร์ออปติก สำหรับในการนำทางการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์นะครับ